แยงกี้มือปราบผีตอนที่2ที่พวกเรามารวมตัวกันในวันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกเสียจากเรื่องของ ชินงูจิคุงที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสภานักเรียนของพวกเราถูกกลั่นแกล้ง ชินงูจิคุงตามข้อมูลที่พวกเราได้มาซูซุโนะคุงที่ย้ายมาเมื่อวานนี้ ตั้งแต่แรกที่เขามาก็เพ่งเล็งไปที่คุณแล้วก็พูดจาเหยียดหยามแล้วยังโยนโต๊ะของคุณออกมานอกหน้าต่างใช่ไหม มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษระหว่างพวกคุณสองคนหรือเปล่า ไม่ค่ะ ฉันเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน งั้นเธอก็ถูกกลั่นแกล้งแล้วไม่มีเหตุผลหรอครับ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนคันไซสินะ เธอมักพูดภาษาถิ่นแปลกๆด้วย ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนคันไซนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนของฉัน เคยเรียนที่คันไซในเวลาเดียวกันกับคุณซูซุโนะ ดูเหมือนก่อนหน้านั้นเธอเป็นที่รู้จักในโรงเรียนมาแล้วว่าเป็นนักเรียนอันธพาล แล้วคุณซูซุโนะก็ย้ายมาที่โรงเรียน แล้วคุณซูซุโนะก็ย้ายมาเข้าโรงเรียนที่นั่นได้ราวๆ1 ปีแล้ว ก่อนหน้านั้นเธอเรียนอยู่ที่ภูมิภาคโทโฮคุ เพราะงั้น ฉันจึงคิดว่าเธอไม่ใช่เป็นคนคันไซแน่ๆ ที่คันไซ เธอมักจะใช้คำหยาบคายและมีเรื่องทุกวันทำให้เธอถูกเรียกว่าเป็นตัวปัญหา เพื่อนของฉันเองก็เป็นพยานรู้เห็นในเหตุการณ์การกลั่นแกล้งของเธอ ไม่หรอกน่า เฮ้ย เฮ้ย ฉันบอกหลายรอบแล้วนะว่าอย่ามาที่โรงเรียนนี้อีก เธอกำลังดูถูกฉันอยู่หรือไงฮะ เฮ้ย มองอะไรนักหนา นี่ไม่ใช่การแสดงโชว์นะ เฮ้ย รีบไปกันเถอะ มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อย่างชัดเจนเลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ครู ที่ โรงเรียนยังให้ท้ายเธอว่าเธอด้วยมีข่าวลือว่าผู้ปกครองของเธอเกี่ยวข้องกับพวกแก๊งอันธพาล ว้ามันความจริงๆด้วย ไม่หรอก เราไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนเลวร้ายขนาดนั้น เธอเคยกลั่นแกล้งนักเรียนที่โรงเรียนเก่าอย่างรุนแรงงั้นเหรอ งั้นที่เธอทำมาทั้งหมดเพื่อกลั่นแกล้งเรา แล้วจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานยังไงล่ะ ถึงมันจะดูฉุกละหุกและไม่สมจริงเท่าไหร่ แต่เราก็คิดว่าสิ่งที่เธอทำทั้งหมดเพื่อการกำจัดผีตามที่เธออ้าง แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้ แค่นั้นเพราะผีไม่มีจริงยังไงล่ะ เราควรทำอะไรสักอย่างเพื่อเข้าใจพฤติกรรมของเธอมากขึ้น ประธานคะ เพื่อปกป้องศีลธรรมอันดีของโรงเรียนเรา ฉันขอรับหน้าที่สังเกตการณ์คุณซูซูโนะเองในฐานะเพื่อนร่วมชั้นค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณซูซูโนะกำลังเพ่งเล็งคุณชิงุจิอยู่เหรอ ไม่ นั่นอาจจะเป็นไอเดียที่ดีก็ได้ เพราะเรารู้ว่าเธอกำลังเพ่งเล็งคุณชิงุจิอยู่ เราจึงสามารถวางมาตรการเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ ชิงุจิคุง งั้นเรื่องสังเกตการณ์ซูซูโนะคุงฝากด้วยนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้บันทึกทุกอย่างไว้ แล้วในอีก1 สัปดาห์ก็นำมาแสดงให้ฉันที่ประชุมสภานักเรียนแห่งนี้ โกโกโร่จัง ไม่สิ รุ่นพี่โกโกโร่ คุณไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ริคุจัง ได้ยินมาว่ารุ่นพี่โคโกโร่กำลังถูกกลั่นแกล้งอยู่ ฉันไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงหรอก เป็นไปไม่ได้หรอก คุณถูกกลั่นแกล้งเชียวนะ ใครเป็นคนทำกันคะ บอกฉันมาเถอะค่ะ ฉันจะไปเป็นคนจัดการมันเอง ว้าย นี่ เดี๋ยวก่อน ทำอะไรน่ะ จู่ๆมาใช้ความรุนแรงแบบนี้ขอโทษเธอเลยนะ ยายขี้เหร่ ฮะ นี่ฉันพูดกับเธอไม่จบน่าจะไปไหนหรอ ริคุ เป็นไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรค่ะ ก่อนหน้านี้ทำให้ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ที่สำคัญ อันธพาลที่เป็นคนแกล้งรุ่นพี่คือคนคนนั้นใช่ไหมคะ เธอน่ากลัวจริงๆ หลังเลิกเรียน รุ่นพี่โคโกโร่กลับบ้านด้วยกันเถอะค่ะ ขอโทษนะ ฉันต้องไปจัดการเอกสารที่ห้องสภานักเรียนก่อนกลับบ้านน่ะ งั้นฉันจะรอรุ่นพี่กลับบ้านมาพร้อมกับฉันค่ะ คุณอาจจะไปเจอกับอันธพาลคนนั้นอีกก็ได้ พูดอะไรน่ะ เธอบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายอยู่นี่นะ กลับไปก่อนดีกว่า แต่ว่าเราก็ดูเหมือนคุณซูซูโนะก็กลับบ้านไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เอาล่ะ กลับไปก่อนก่อนที่จะทำให้คุณป้าเป็นห่วงนะ เข้าใจแล้วค่ะ เฮ้ยยายขี้เหร่หาตัวซะตั้งนาน เยี่ยม กำลังต้องการคุยกับเธอตามลำพังอยู่พอดีเลย ฉันได้ยินเรื่องร้ายๆที่เธอทำไว้ที่โรงเรียนเก่ามาเยอะเลยแหละ ฉันได้ยินมาจากเพื่อนว่า เธอไปแกล้งคนที่ห้องน้ำ ห้องน้ำพูดอะไรของเธอน่ะ เธอสาดน้ำใส่นักเรียนที่อยู่ในห้องน้ำ อ๋อ ตอนนั้นเอง ในที่สุดก็จำได้แล้วสินะ ที่ตัวเองทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้น เธอคงคิดไม่ถึงความรู้สึกของคนที่โดนแกล้งเลยหรือไง ผิดแล้วนั่นมันผีฮานาโกะที่กำลังอยู่ในห้องน้ำต่างหาก ฮะ อะไรกันไม่รู้จักคุณฮานาโกะหรือไง เธอเนี่ย หลังเขาจริงๆนะ นี่เป็นเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงมาก เมื่อเคาะประตูไปที่ห้องน้ำ และ3ครั้งแล้วถามว่าคุณฮานาโกะอยู่หรือเปล่าจะมีเสียงตอบมาว่าใช่ ถ้านั้น จากนั้นประตูก็จะถูกเปิด ผีเด็กผู้หญิงที่ใส่กระโปรงแดงจะลากเข้าไปในห้องน้ำ ตอนแรกฉันจะใช้น้ำเกลือกำจัดแต่เธอออกไปแต่ว่าเธอนั้นร้ายกว่าที่คิด ฉันก็เลยต้องปลุกเสกน้ำมนต์ขึ้นมาแล้วก็กำจัดเธอแทน หยุดพูดจาไร้สาระสักที คิดจะเล่นตลกกับฉันไปถึงไหนฮะ หุบปาก เอ๊ะ นี่เธอจะทำอะไรน่ะ โอ เค รอผมแป๊บนะ เย้ จบไปแล้วนะครับกับแก๊งเก้มือปราบผีตอนที่2เผื่อมีคนถามว่าพี่เป้ทำไมพี่ไม่ลงคลิปนี่มันครึ่งเดือนแล้วนะเป้เป้ลงคลิปสิเป้เป้ ผมก็จะตอบว่า ขอโทษด้วยนะที่ผมลืมลงคลิป เพราะว่า ปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยจริงๆคือเจ็บคอ แล้วก็ผมขี้เกียจ ผมกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างฆ่าผมอยู่ ถ้าผมว่างผมจะอินเสิร์ตรูปให้คนดู แต่ถ้าผมไม่ว่างผมก็ไม่ทำ โอเค คือ สำหรับเรื่องนี้ก็จะทำไปยาวๆจนกว่าตอนล่าสุดที่ผมคิดว่าผมจะหาได้นะ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใช้เสียงเยอะมาก เลย เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องทำและนานๆจะมาทำ เรื่องนี้หนึ่งครั้ง เพราะว่า ผมค่อนข้างเสียงแหบแล้วมัน ไม่เข้ากับบทตัวละครนี้เท่าไหร่ ถ้าผมสามารถหานักพากย์หญิง มาช่วยผมพากย์ได้ ผมก็อาจจะทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้นนะแต่ผมก็ไม่ได้โฆษณาอะไรมากมายหรอกนะ สำหรับ คลิปนี้ก็มีเนื้อเท่านั้นแหละที่เหลือผมขออนุญาตมาบอกหน่อยนะ สำหรับ ช่องผมที่ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมแพนภาพไปที่ช่องผมแป๊บ สำหรับช่องผมที่จะถึง 20 Subscriber กับ จะถึง 400 วิวแล้วก็เถอะนะ คือ ช่วงนี้ค่อนข้างเปิดมาไม่นานมากนะครับ เปิดมาเมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้ว กับ 20 วิวก็ผมก็รู้สึกค่อนข้างดีใจ ถึงแม้ว่าความจริงมันก็อาจจะน้อยไปนะฮะ คือ หลังจากที่ผมเริ่มทำผมมันก็แค่ชาวบ้านแล้วจะทำไมนะครับ ผมก็รู้สึกค่อนข้างแบบสนุกกับมัน ผมก็เลยทำต่อเรื่อยๆเนาะ สำหรับ ช่องที่ผม จะมาพูดในวันนี้นะครับ ผมขอพูดกับช่อง Peach Man หนึ่งในแอนิเมชันวาดรูปที่ดีมากๆ ผมไม่ได้โฆษณาให้เขาเพียงแค่ผมอยากมาส่องเขาเฉยๆ Peach Man คือคนที่เปิดช่องมาแล้วถึง7 เดือนและคลิปล่าสุดยังไม่ได้ทำถึง2 เดือนเย้ทุกคน พีชแมนเขาเป็นคนที่ดีมากและเขาลงคลิปบ่อยกว่าผมอีก เขามีคนติดตาม 19 คนนะครับ คนดู 125 โดยประมาณ สำหรับคนที่ ไม่อยากดูช็อตนี้แล้วก็ ผมก็ตัดสินใจให้คุณกดปิดคลิปทิ้งไปเลยก็ได้นะเพราะหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เป็นแค่การมาแนะนำช่องพีชแมน สุดน่ารักของเราเฉยๆ ถึงแม้ความจริงเขาก็จะ ผมกดที่รูปโปรไฟล์เขาไม่ได้ <laughs> โอเคสำหรับ พีชแมนในวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า นะครับ บาย